สพฐ.ตั้งศูนย์ช่วยเหลือจากเหตุการณ์ท่อส่งก๊าซระเบิด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่า จากเหตุการณ์ท่อส่งก๊าซระเบิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในพื้นที่ตำบลเปร่ง อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ โดยจุดเกิดเหตุมีโรงเรียนและชุมชนได้รับผลกระทบเป็นบริเวณกว้าง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหก และโรงเรียนวัดเปร่งราชบำรุง จัดตั้งศูนย์บริการให้ความช่วยเหลือในสถานการณ์ท่อส่งก๊าซระเบิด เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยจัดเตรียมอาหาร น้ำดื่ม สาธารณูปโภคต่างๆ ที่จำเป็นไว้บริการ ณ บริเวณโรงเรียนวัดเปร่งราชบำรุง โดยมีนายทศพรถือพุทธารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ และว่าที่ร้อยตรีสุพจน์บุญยืน รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตหก คอยอำนวยความสะดวกและให้การช่วยเหลือผู้ประสบเหตุจากเขตท่อก๊าซระเบิดที่โรงเรียนวัดเปล่งราชบำรุง โดยมีนายประวัติพงษ์รอดกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียน คณะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมปฏิบัติหน้าที่ เลขาธิการกพฐ.เยี่ยมโรงเรียนในจังหวัดตาก ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนไทยราชคีรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง อำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยมีนายปิรัตน์อุดมวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตสอง ผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่และคณะครูให้การต้อนรับสำหรับการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในครั้งนี้ เลขาธิการกพฐ.ได้สอบถามความเป็นอยู่และความต้องการของนักเรียนพักนอน ซึ่งเป็นนักเรียนบ้านไกลมาอาศัยอยู่รวมกัน และเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนที่เน้นทักษะวิชาการ การอ่านออกเขียนได้ การอ่านคล่องเขียนคล่อง โดยเน้นการใช้พื้นที่เป็นฐานขับเคลื่อนคุณภาพ ใช้นวัตกรรมขับเคลื่อนความสำเร็จการประยุกต์ให้นักเรียนฝึกทักษะชีวิตควบคู่ไปกับทักษะอาชีพ โดยส่งเสริมการปลูกพืชผลทางการเกษตรและพืชเศรษฐกิจในท้องถิ่น เช่น การปลูกถั่วดาวอินคา เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่พันไข่ รวมถึงร้านกาแฟและของฝากที่ระลึกผลผลิตนักเรียน พร้อมนี้ได้เสนอแนะให้รวมกลุ่มการเป็นสหกรณ์เล็กๆก่อน แล้วค่อยขยายผลต่อไปโรงเรียนไทยราชคีรีตั้งอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สามสิบเอ็ด คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวน ห้าร้อยแปดสิบสี่ คน และมีนักเรียนพักนอนชายและหญิงรวมกว่า ห้าสิบ คน รายการเที่ยงวันทันข่าวสพฐ.จะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่เป็นรอบวันทันข่าวสพฐ.ติดตามรับชมได้เร็วๆนี้ค่ะ